สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ผมชาญเดวิดเกมมิ่งโชว์นะครับ วันนี้ผมก็จะมาแจก mod นะครับ mod มอไซค์ Drag Bike นะครับ Drag Bike มีโอแล้วก็อีกคันหนึ่งอะไรเนี่ยครับ ค่อยไปดูกันในเกมครับ แล้วไปเจอกันในเกมครับ ก็กลับเข้ามาอยู่กันในเกมนะครับ รถคันนี้ก็
From the rhythm to the rude boys, mashing up to them. We got to keep this music.
ไม่รู้จักนะครับ มีโอหรือเปล่า ไม่ใช่ เหมือนกับคลิกนะครับ อะไรวะ ไม่รู้เหมือนกันไปดูเองนะครับ ไม่ใช่นักแต่งรถนะครับ คันนี้ก็ไม่แรง ไม่แรงแต่สวยนะครับ ไปคันต่อไปกันเลย
ฉันไม่อยากคุยกับแกด้วยนะ เรื่องนี้ถึงตำรวจแล้ว อย่าลากฉันเข้าไปเกี่ยวด้วย
บางทีมอดนี้อาจจะหลุดหน่อยครับ ถ้าเครื่องไม่ดีนะครับ นี่ก็เป็นคันที่สองนะครับ ไปลองดูโฟกัสที่ท่าขับครับ เดี๋ยวจะแจกใต้คลิปนะครับ โอเคครับ เราไปเริ่มคันที่สามกันเลย เนี่ยครับ
Extra size, extra size, extra size than size way. Extra
สวยไหมสวยไหม อย่างนานเลย
Want your baby to come right because you are old and I am young. Yes, while I'm young, I wanna have some fun. Me down.
ครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ